สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวชุดพับกระจก ของ Honda Accord G9 นะครับแล้วก็ชุดเซ็นเซอร์ท้ายอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ถ้าเรา กดล็อกรถนะครับ กระจกก็จะพับเก็บนะครับทำให้เรารู้แล้วว่ารถเนี่ยล็อกอยู่พอปลดล็อกรถเนี่ย กระจกก็จะเปิดออกมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งคันนี้ก็ มีระบบเซ็นเซอร์เท้าด้วยนะครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับฝากระจกหน้าล็อกแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะเตะที่เซ็นเซอร์ให้ดูนะฮะ พอปลดล็อกนะครับฝากระโปรงท้ายก็เปิดเป็น option ที่สะดวกสบายนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ก็คือสองอันนะฮะ ลองกดปลดล็อกนะครับ อันนี้กดท้าย เดี๋ยวลองกดปลดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปลดล็อก กระจกก็จะเปิดออกมาพอกดล็อกกระจกก็จะ พับเก็บนะครับ นะครับทำให้รู้ว่ารถล็อกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ